สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีกุน ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ แต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ผู้จัดจะพูดถึงในเรื่องการงานของคุณก่อน ช่วงเวลานี้เนี่ยพลังงานของไพ่ The High Priestess เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนอะให้คุณต้องระวังนะ การถูกจับตามองในที่ทำงาน เพราะว่าในช่วงเวลาเนี้ยบางทีเนี่ยบริษัทเขาต้องการที่จะปลดคนออก ต้องการที่จะลดรายจ่ายนะ เป็นสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้อยู่ก่อนแล้วแหละนะ นั่นก็คือไพ่สามดาบ แล้วก็ไพ่ The Hermit แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะระวังตัวแล้วก็ทำใจเตรียมใจกับความไม่มั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะ แล้วคุณก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของคุณไปปกปิดความรู้สึกนะ แต่ว่าคุณก็ต้องเอ่อระวังตัวในช่วงเวลานี้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะถูกจับผิดให้ออกจากงาน เพราะมันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ นั่นก็คือไพ่ห้าเหรียญที่คุณจะต้องระวังตัวการเสียงานหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินติดขัดอะไรแบบนี้ ซึ่งอาจจะส่งผลมาจากเรื่องงานก็ได้ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยที่ทำงานเนี่ยอาจจะไปไม่รอดนะ เพราะว่าเอ่อเศรษฐกิจน่ะไม่ดีรายได้ไม่พอเอ่อที่จะเอ่อพยุงเอ่อบริษัทหรือว่าเอ่อร้านค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ย บางทีเขาอาจจะปิดตัวลง แต่ว่าเขาไม่บอกคุณนะ ไม่ไม่พูดให้คุณได้รู้ตัวก่อนอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยในเรื่องการใช้จ่ายของคุณ คุณก็ต้องระวังด้วยนะ คุณก็ต้องเตรียมหาทางหนีทีไล่เอาไว้ เพราะว่าบอกได้เลยว่าเรื่องการงานน่ะมันจะมีบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามา แต่ว่าเอ่อเขายังไม่พูดถึง เขายังเก็บเป็นความลับอยู่นะ ก็มีสองกรณีที่คุณจะต้องระวัง เรื่องการทำตัวของคุณที่ถูกจับผิดหรือไม่งั้นก็ เตรียมหาทางออกไว้เพราะว่าความมั่นคงของที่ทำงานเนี่ยมันเริ่ม เอ่อไม่เหมือนเดิม แล้วก็ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ที่บางทีมันก็อาจจะกระทบกับรายได้หรือว่าผลประโยชน์ของคุณ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย รู้นะว่าแฟนของคุณเนี่ย นอกใจชอบไปหาความสุขนอกบ้านอะไรแบบนี้ นะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ สามถ้วยนะไพ่สามดาบ แล้วทีนี้เนี่ยไพ่สามดาบเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า คุณพยายามที่จะให้โอกาสกัน แต่ว่า ในเหตุการณ์เนี้ยคุณจะต้องระวังตัวให้ดีกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณ ยังให้โอกาสกันแล้วยังอยู่กับคู่ครองคนเนี้ย ด้วยเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ ไม่ใช่เรื่องความรักนะแล้วคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน คุณต้องระวังเพราะว่าเขาจับตาดูคุณอยู่นะถ้าเขาจับได้เนี่ย เขาจะ เอ่อไม่ให้ความช่วยเหลือกับคุณนะในเรื่องเงินทองคือเขาจะแบบว่า เอ่อ ตัดบางสิ่งออกไปจากการที่ว่า คุณเนี่ยเอ่อต้องการความช่วยเหลือจากเขายังพึ่งพาเขาอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบ support คุณอยู่ ทีนี้ถ้าการทำตัวของคุณเนี่ยที่ว่าทำให้เขาจับได้ว่าคุณยัง ไม่เปลี่ยนนะ อันเนี้ยเขาจะไม่ให้ความช่วยเหลือเขาจะแบบว่า เหมือนตัดหางคุณปล่อยวัดเลยอันนี้คุณต้องระวังนะ แล้วในอีกด้านหนึ่ง กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังคบกับใครอยู่ นะอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องอาจจะเกิดกับคุณบางเรื่องก็อาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้อาจจะไปเกิดกับคนอื่นนะที่ เกิดในปีกุนแต่เดือนที่ต่างกันวันที่ต่างกัน กรณีว่าคุณไปคบกับใครอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณก็ต้องดูนะว่าคนคนนี้ ธาตุแท้ตัวตนของเขาเป็นยังไงเพราะว่าเขาเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือถ้วย อาจจะมีใครเข้ามาคบหากับคุณก็ได้ในช่วงเวลานี้แต่ว่าคนคนนี้ บางทีเนี่ย เขาอาจจะไม่บอกสถานะตัวตนที่แท้จริงของเขาให้คุณรู้ เพราะว่ามันมีไพ่ ราชินีพระจันทร์ไพ่สามดาบแล้วก็ไพ่สามถ้วย ก็หมายถึง สถานการณ์ที่ เอ่อ เขาเนี่ยคบซ้อนนะมีความสัมพันธ์ อยู่ที่บ้านแล้วหรือว่ามีใครอีกคนนึงแต่อาจจะมาคบหากับคุณในช่วงเวลานี้ อาจจะเอ่อ เห็นคุณเป็นเอ่อเหมือนอะไรอ่ะอีกหนึ่งทางเลือกนะเพราะว่าคนคนเนี้ย มีปัญหาในเรื่องเงินทองนะจากการทำตัวของเขา แล้ว ทีนี้เนี่ยพอเขา โดน อะไรอะโดนถูกจับผิดหรือว่าโดน เอ่อขู่อะนะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนนิสัยการทำตัวอะไรของคุณอย่างเงี้ย ทีนี้ฉันจะไม่เอาแล้วนะฉันจะตัดจบแล้วนะฉันจะแบบ ตัดหางปล่อยวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ ผู้ชายคนเนี้ยหรือว่า เอ่อใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ย ก็เลยเหมือนเอ่อแทนที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอะแต่เขาปรับเปลี่ยนไม่ได้เขาก็เลยมองหาทางออก มองหา ทางเลือกอีกอันหนึ่งเอาไว้สำรอง เป็น another option ทีนี้คุณก็ต้องระวังว่าคุณจะถูกเอาเปรียบในความจริงใจหรือเปล่า คนคนนี้มีปัญหาในเรื่องเงินทองแล้วทีนี้ถ้าเขามาคบกับคุณเนี่ย เออเขาก็จะมา เกาะคุณหรือเปล่ามา ขอความช่วยเหลือ มาแบบว่า อะไรอ่ะ เหมือนเป็นสถานการณ์บังคับอะนะถ้าเกิดว่าคุณได้คบกับเขาอย่างเงี้ยบางทีเดี๋ยวเขาก็ มีเรื่องดราม่ามาอ้างอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยเหมือนคุณก็อดไม่ได้คุณจะต้องระวังนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ ไพ่ห้าเหรียญไพ่หกไม้เท้า หกไม้เท้าเนี่ยเขา ปกปิดฐานะตัวตนของเขาไม่ว่าในเรื่องการเงินในเรื่องความสัมพันธ์ฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้อง ตรวจสอบดูให้ดีเพราะคนที่เข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาช่วยเกื้อหนุนอะไรให้คุณ มีฐานะที่ดีขึ้นนะแต่จะมา เอาเปรียบคุณหรือว่าอาจจะมาขอ เอ่อพึ่งพาคุณในเรื่องเงินทองด้วยหรือเปล่าอันนี้คุณต้องตรวจสอบเลย แล้วไพ่ The Hermit เนี่ย ก็เป็นตัวแทนของเอ่อสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเอ่อ สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง แล้วก็เอ่อค่อยๆศึกษาคนคนนี้ เพราะมันมีบางสิ่งที่เอ่อ ปกปิด นะในในความสัมพันธ์แล้วคุณเนี่ยจะได้รู้ ด้วยตัวของคุณเองแต่ว่า เอ่อสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ ก็คือไม่ต้องการให้คุณเนี่ยเสียเปรียบถูกเขาหลอกนะ ไหนจะต้องเสียตัวแล้วจะต้องมาเสียเงินอะไรแบบนี้นะไพ่ The เอ่อ The High Priestess แล้วก็ไพ่ The Hermit เนี่ยเป็น เอ่อไพ่ที่ต้องการเตือนสติคุณ ก็ขอให้คุณอ่ะเอ่อโชคดีกับเอ่อทุกการตัดสินใจ ช่วงนี้เวลาคบใครหรืออะไรเข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องดูให้ดีนะว่าเขาเข้ามาในรูปแบบไหนนะคุณก็ต้องฉลาด เลือกดูคนแล้วก็คบคนให้เป็น ก็เอ่อถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ หรืออาจจะมีประโยชน์กับใครๆอีกหลายคน กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันนะคะ และช่วยกดติดตามคลิปวิดีโอนี้ไว้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าวันข้างหน้าเนี่ย คุณอาจจะมีอะไรที่คุณสงสัยแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ไพ่เนี่ยเขาจะสื่อสารกับคนที่มีปัญหาจริงๆ แล้วช่วยให้คุณเนี่ยเอ่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ถูกหลอกถูกเอาเปรียบ เพราะถ้าเกิดว่าไพ่กล่าวถึงคุณเนี่ยก็หมายความว่าเอ่อ คุณคือคนที่สำคัญนะ เรื่องนั้นน่ะมันก็สำคัญสำหรับคุณด้วยที่ไพ่ต้องการเตือนคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ